สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วค่ะมื้อนี้ได้ขนมจีนค่ะ เป็นน้ำยาป่าเด้อค่ะ ปลาตีนไก่ คนกันค่ะ คนให้มันเข้ากันก่อนเนาะมันยัง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะ เส้น <laughs> ยาว
อย่าไปเริ่มเทิม
ผักกระเฉด
แม่ ผักกระเทศอะไร ผักกระเทศ
ผักกระเฉดน้ำ อ้าย แซ่บค่ะ ถ้าสิได้กิน สิอืดบ่ละ อะไร ผักอีตู่ค่ะ
เนาะอันนี้มันติดกัน
หักออก
หัก
เมนูว่าซั่น <laughs> เมนูนี้อยากกินดูแหน่จักหน่อยนะคะ แซ่บค่ะ มัก ส่วนไปเลยค่ะคำใหญ่ๆ
อร่อย ครับต้นหางก็อยู่ข้างล่าง
ของก็อยู่ข้างล่างค่ะ
แบ่งตอน
แตงกวา ผักชีลาว 3-4 อย่างหนึ่งค่ะผักกับบ่หลาย หายไม่ดีลูก กะหล่ำ กระดูกเปื่อย ยำใส่กันเลยค่ะ ยอดอันนี้งามงามค่ะ
อืม อืม
ฝนตกให้เศร้าค่ะตกแล้วก็แดดออก
มันก็เหมือนกับธรรมดา ดาฝนตก
บ่แม่นตกหรอกค่ะริน ดินบ่เปียกญ้อน มันติดกัน มันเป็นเส้นขนมจีนแห้งเนาะค่ะ มันก็เลยเป็นแบบ จั่งซี้เนี่ย แซ่บค่ะ อะไร หึ ตัวเงินตัวทอง
น่ากลัว มันตอนที่เจ็บเป็น เพราะงั้น แต่ที่แม่กินอะไรกับเฟรมอยู่ นอกจากหินมันโผล่หัวมาตรงนี้แหละ หัวจะ ที่แม่แต่งอยู่อ่ะ คำใหญ่ลงไป อ๋อ
เกือบสำลัก สดแห้งบ่ได้เลยค่ะ น้ำแกงเผ็ดๆจั่งซี้
มันเนี่ย แป๊บเดียวปุ๊บของแม่หมดเรียบร้อยเลย
แม่หิว หิวทุกวัน
ดูของแกก็จะหมดแล้ว
เก่งมาก ท้องห้องกูก็เอวแกกเลย กินอยู่กับห้องคือโพดดอก
อืม ยุงมีเยอะ
อะไรนะ
ยุงมีเยอะ
อืม พออิ่มละเพราะ โฟกัสก็หมดเหมือนกันเก่งมาก
เนี้ย
เฮ้ย อร่อย
ยัง
เบิดละค่ะ อิ่มแล้วพร้อม แซ่บ แซ่บตลอดแล้วค่ะกินขนมจีนเนี่ย จังไดก็ขอขอบคุณคนที่เข้ามารับชมนะคะขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้ก็ <laughs> เบิดแล้วขอตัวลาไปก่อนไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ